สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์ชานนท์คายนะครับที่ปรึกษาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในนามของศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่สามจังหวัดพิจิตรวันนี้อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนขนมไทยโบราณบ้านหัวไผ่จังหวัดสิงห์บุรีครับ เอ่อเดี๋ยวขอทีมงานแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ พี่เรนูสนพุ่มนะคะ ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มนะคะ พี่อัญชลีทองประชุมค่ะ เป็นเลขานุการของกลุ่มนะคะ พี่อีบุญธรรมนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ และดิฉันเองชื่นจิตมีสกุลนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราจะสอบถามกันเพิ่มเติมเดี๋ยว ก็ อ่าปัญหาที่มาที่ไปของการที่เราต้องการเครื่องไม้เครื่องมือมาใช้ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ขออนุญาต ให้ให้เห็นด้านเครื่องที่ทางสำนักงานอุตสาหกรรมภาคสามนำมามอบให้เราด้วยนะคะ จากเดิมนะคะทางกลุ่มของเราเนี่ยมีปัญหาการใช้ใช้การนวดถั่วเนี่ยเราต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมากในแต่ละในแต่ละชุดของนวดนะคะ ก็คือในแต่ละรอบเนี่ยจะใช้ปริมาณวัตถุดิบเนี่ยประมาณสี่กิโลกรัม เราจะใช้แรงงานคนเนี่ยเจ็ดคนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการนวดเนี่ย ครึ่งชั่วโมง และในการนวดแต่ละครั้งเนี่ยแรงงานทั้งเจ็ดคนเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการทำแต่ละครั้งก็คือวัตถุดิบที่เรามาทำเนี่ยมีความร้อนสูง เพราะว่าเป็นน้ำตาลเคี่ยว ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุหรือ การมือพองในระหว่างการนวดนะคะสำนักงานอุตสาหกรรมภาคสามจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้มาเล็งเห็นปัญหาของทางเราแล้ว ก็เลยคิดในเรื่องของเครื่องนวดนำมามอบให้กลุ่มลองทดลองใช้ ซึ่งหลังจากกลุ่มได้ลองทดลองใช้แล้วเนี่ยเกิดความสะดวกในการทำมากยิ่งขึ้นจากเดิมในแต่ละรอบ สี่ กิโลกรัมเนี่ยเราจะใช้เวลานวดเนี่ยถึงครึ่งชั่วโมง แต่เมื่อได้เมื่อได้เครื่องมาแล้วเนี่ยทำให้เราลดระยะเวลาลงเหลือเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ใช้แรงงานจาก เจ็ด คนเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง คนก็สามารถดำเนินการได้ แรงงานที่เหลือเนี่ยก็สามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นของกลุ่ม เช่น ไปเตรียมปั้นเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าทำให้เราลดระยะเวลาในการผลิตสินค้าเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยสร้างยอดจากเดิมกำลังการผลิตของเราเนี่ยเมื่อก่อนใช้แรงงานเนี่ยเราจะมีกำลังการผลิตที่น้อยกว่านี้ เมื่อได้เครื่องมาแล้วเนี่ยทำให้กำลังการผลิตของกลุ่มเราเนี่ยมากยิ่งขึ้น ประกอบกับสมาชิกของกลุ่มเราเนี่ยมีแต่ผู้สูงอายุ แรงงานก็เริ่มถดถอยกำลังก็เริ่มเหลือน้อย เมื่อได้เครื่องทุ่นแรงมาช่วย ก็ทำให้เราสามารถทำกิจกรรมของกลุ่มได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
ครับแล้วคิดว่าถ้าตัวเครื่องนี้จะช่วยให้เราสามารถเพิ่มรายได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวเครื่องนะคะ เมื่อเราสามารถเพิ่มกำลังการผลิตมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ กลุ่มเราก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยผลิตได้จากแรงงานคนที่เราทำอยู่นะคะ
ครับก็ จากที่เราได้ลองนำมาใช้เครื่องแล้วก็ปรากฏว่าเครื่องใช้งานได้โอเคนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้มีตัวช่วยด้วยคือตัวพิมพ์กดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ นั่นนะครับ
ตอนนี้นะคะสำนักงานพัฒนาฝีมืออุตสาหกรรมภาคสามจังหวัดพิจิตรนะคะ นอกจากนำเครื่องนวดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ยังมีพิมพ์ขนมกงมาช่วยลดระยะเวลาให้กับทางเราอีก แล้วขนมกงปกตินะคะ ในการที่เราใช้มือแต่ละคนปั้น มันก็อาจจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง มีขนาดที่ไม่เท่ากัน แต่เมื่อได้พิมพ์จากของสำนักงานอุตสาหกรรมมาใช้แล้วเนี่ย มีขนมกงมีความ สวยงามมากยิ่งขึ้น ขนาดของกงเท่ากันแต่ละชิ้น เวลาบรรจุแพ็คใส่ถุงใส่กล่องแล้วเนี่ยทำให้ลูกค้าเกิดความชื่นชมว่าขนมกงมีกงที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับก็ทางศูนย์ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สามจังหวัดพิจิตรก็ขอบคุณทางกลุ่มนะครับที่ ให้ความร่วมมือในการที่เราจะพัฒนาตัวเครื่องหรือนำเครื่องมาใช้ทุ่นแรงได้เป็นอย่างดีแล้วก็หวังว่าตัวเครื่องเนี่ยจะช่วยทำให้สามารถขายขนมกงได้ ในมูลค่าที่สูงขึ้นแล้วก็ได้ปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลาไม่ต้องรอนานนะครับก็ก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจแล้วก็กลับมาซื้อขนมของเราได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ขายได้ตลอดทั้งปี ครับ ครับ
สำนักงานอุตสาหกรรมภาคสามจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จัดหาอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยในการสนับสนุนกลุ่มทำให้กลุ่มเนี่ยสามารถผลิตขนมได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดระยะเวลาในการผลิตขนมนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มสร้างรายได้ของกลุ่มให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ